พยากรณ์ฝน สิบ วันล่วงหน้า ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณข้อมูลจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะคะ และข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เมษายน หกห้า ทั่วไทยยังคงมีฝนน้อย อากาศร้อนและร้อนจัดบางพื้นที่ เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว ทำให้ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งระยะนี้ต้องระวังฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และระวังสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแดดระวังเป็นโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกนะคะ เนื่องจากอากาศที่ร้อนและร้อนจัด ส่วนในช่วง ยี่สิบเก้า เมษายน หกห้า ไปจนถึง ห้า พฤษภาคม หกห้า ประเทศไทยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนประกอบกับมีลมตะวันออกพัดปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ทิศทางเริ่มแปรปรวน ต้องเฝ้าระวังเรื่องพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ส่วนบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงก่อตัวขึ้น อาจทวีกำลังแรงเป็นพายุได้ แต่มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวไปทางทิศเหนือ หรือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทย แต่จะช่วยให้ลมตะวันตกเฉียงใต้ หรือลมฝนพัดปกคลุมประเทศไทย เป็นสัญญาณก่อนเริ่มการเข้าสู่ฤดูฝนต่อไปค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ฝากเตือนมาดังต่อไปนี้ว่า อย่าตื่นตระหนกกับข่าวลือ ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นระยะระยะ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านฤดู หรือก่อนเข้าสู่ฤดูฝน บางวันยังคงมีอากาศร้อนทิศทางลมมีหลายกระแส ฝนที่ตกจะขึ้นอยู่กับทิศทางของลมที่พัดปกคลุม เช่นถ้าลมทิศใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ฝนมักจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าถึงสาย ส่วนถ้าเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ฝนจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายถึงช่วงค่ำค่ะ ยังไงก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อน เตรียมตัวแต่ไม่ตื่นตระหนกเนาะ สำหรับคลิปนี้กี้ขอตัวลาไปก่อน หากมีเรดาร์ฝนออกมากี้จะแจ้งให้ทราบ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย